บ่ได้ทายเทื่อเดียวเลย
สวัสดีปีใหม่ติวางสิบ่
มากเลยมันบ่ได้มาพอ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ปีใหม่
ปีใหม่ ปีใหม่ของไทเฮือน
ครอบครัว
ครอบครัวค่ะ
ก็กินกับหมู่ 3 มื้อแล้วกินกับครอบครัวได้บัดนี้
ครอบครัวคนนอนนา เอานี่จังเอาแม่
เอา
เอานี่จังของคนนอนนา
เอามาดู
ตามา ตามาบ่ทันได้อาบน้ำอยู่3 มื้อแล้ว
กินข้าวแซ่บบ่ยามื้อนี้
แซ่บอยู่แต่แกงหอยแครงบ่ได้
แต่ว่าแกงหอยแครงบ่ได้
แซ่บกินเรากินเราก็แซ่บ เอาของคนนอนนาออกน้ำหมูเนี่ย
นอนหน้าก็อยาก
โอ้เดี๋ยวปีหน้าจัดให้อีกชุดใหญ่เลยเด้อใหญ่กว่านี้อีก
อ่อนเฟซ
เดี๋ยวเฮ็ดพื้นที่รองรับคุณ
จัดไป
ไอ้มักรีบหลอดลังไหน
คุณเด้ไปเฮ็ดไปกองเฟืองคุณเด้
สาวมานำก็ คิดไปไกลๆตรงนั้นเลยเด้อ
นี่ที่เตรียมก็ยังว่าที่เตรียมไว้พุ่นเฮ็ด
ปีใหม่
เออขันผู้สาวมานำ
พร้อมเรียบร้อยพุ่นเฮ็ดเป็นน้องสานี่แล้วเฮ็ดแบบนี้
มาเด้อร่วมญาติเด้อบ่ดีเด้อ
บ้านพบญาติ
ร่วมตะหมู่โพด
หาไม้อันพุกออกคือกลางๆฝาย เพื่อไปกระท่อมในกลางน้ำ
บ่ เอาดีๆก็หนีแม่นบ่ปู่
ไปแฟ้มมาบอก
ขาไปกับพี่แต่ว่าขากลับ20 บาท ขาสั้นกับย่างขามมาเองเลย เอาเรือมาไว้ทั้งพี่เลยเนาะใส่กุญแจพร้อม
ไปเอามาเป็นแหล่งท่องเที่ยวไปเลยเด้อเนาะ
ทะเลบัวแดงก็มีเด้อจ้ะอยู่นี่
ท่าน
เดี๋ยวสิไปถ่ายให้เบิ่ง
ซื้อบัตรได้บัดนี้
ผู้ใดเฮ็ดเป็นก็บ่มาเฮ็ดให้หมู่เบิ่งจักเที่ย
โอ้ยอันทะเลบัวแดงอันยุหนองหานกับอันแดงจังซี่ล่ะ
นี่ละวิถีคนนอนนา
เดี๋ยว
เดี๋ยวใกล้เขาลกกินเบิดตัว
มาค่ะ
ใกล้เขา
พอครัวถาพอครัว
บ่เห็นมันเด้อบ่ทันเห็นมัน
เขาก็ไปเกิดไกลๆพุ่น ท่วมคนละฝากพุ่น
เขาลกออกไหม
อยู่ฟังพุ่นนั่นเขาว่ามันเกิดให้เขาให้มันเกิดอยู่ฟังพี่ที่เครื่องหมู่ขวมหนองหานมาเบิ่งฟังพี่
อันนี้ทางนี้นั่นเฮาก็บ่เขาทางนี้บ่ให้เอาทางพุ่นเฮาก็บ่เขา เฮาก็อันรับส่งเอาพุ่นเถียงบ่ไหวพุ่น ว่าไปพุ่นเฮาก็รับส่ง
บ่ให้ข่าวมันบ่
ไม่เขาบ่ให้เขาเนาะ ปิดประตูลัดให้เขาแต่รถส่วนตัว
เลื่อนไปเอามาไว้เลื่อน
เอาเรื่อง
ที่ไปท่ายอยู่
แต่รถเฮารับส่งอย่างเดียวเนาะเฮาก็บ่ให้เขาทางใดเฮาก็บ่ให้เขา
ให้เอารถอีแต๊กพร้อมได้ออกไปครับ ให้เอารถอีแต๊กพร้อมได้ออกไปครับ
แยกแล้วนะขี่แตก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 
รถ
ถ่ายรูปมันให้มันถ่ายรูปเป็นหนองบ่หน่อยได้อหั่น
ลูกทุ่ง
ย่าไปบ้านผู้โดนไป
หนองบ่ไง
ไปส่งพี่น้องแม่ยายไผหมาก็เฮาคนก็หัวขวไม่กินแตนไปแม่
เอารถอีแต๊ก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 ไปคือเขาล่ะ
ขี่รถอีแตนไปนั่น